เนี่ยมันเป็นขนาดสิบแล้วก็เวลาเราตีแป้งซาลาเปาเราจะใช้เดี๋ยวเช้านี้เราจะทำเห็ดหอมไส้หมูแดงก่อนเนาะก็ถ้าเกิดสมมติเป็นลักษณะว่า
กินซาลาเปาเพื่อนกลุ่มแล้ว โอเคกลุ่มไหนเสร็จเรียบร้อยแวะไปทานข้าวกันได้เลยนะครับ
เชฟ เวิร์กช็อปพร้อมยัง
พร้อมมาก
ดีมาก
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเมนูเด็ดๆจากเรานะ ผงพะโล้ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน พริกไทยป่น น้ำผึ้ง น้ำมันงานะ ผงฟู เกลือ คนให้เกลือกระจายก่อนนะครับ ยีสต์ พอตีจนไม่มีแป้งนวลที่ถังแล้วนะครับให้เราใส่ shortening ลงไปแล้วก็เอา shortening ยัดเข้ามาในกลางแป้งแบบนี้เลย แล้วก็ตีให้เข้ากัน Reset ศูนย์ ใส่ไส้ยี่สิบห้ากรัม ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของซาลาเปาเห็ดหอมไส้หมูแดงกันหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของการคำนวณซาลาเปาเนี่ยผมจะคำนวณเป็น สาม ตารางด้วยกันนะครับตารางแรกจะเป็นในส่วนของไส้ผมจะคำนวณแยกเลยนะครับเวลาที่เราสรุปมันจะง่ายขึ้นด้วยนะครับอีกตารางหนึ่งตารางที่สองเป็นในส่วนของแป้งนะครับแล้วก็ตารางสุดท้ายผมเอาไส้กับตัวแป้งเนี่ยมาประกอบร่างกันกลายเป็นซาลาเปาเห็ดหอมไส้หมูแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไส้หมูแดงกันก่อนนะครับไส้หมูแดงเนี่ยผมจะใช้เป็นเนื้อสันคอนะหั่นเต๋านะครับสูตรนี้ห้าร้อยกรัมแล้วก็จะมีในส่วนของเห็ดหอมแห้งแล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะครับอีกอย่างนึงที่เราต้องใส่นะครับก็คือค่ายิวนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้แล้วก็จะมีในส่วนของปริมาณที่เราใช้สำหรับสูตรนี้เช่นสันคอเราใช้ห้าร้อยกรัมนะครับเห็ดหอมแห้งนะครับเราชั่งตอนที่มันเป็นเห็ดหอมแห้งอยู่นะยี่สิบกรัมครับแล้วก็ไปแช่น้ำหนึ่งค่อยมาหั่นสำหรับไส้ซาลาเปานะครับสูตรนี้หลังจากที่ผัดมาแล้วเนี่ยผมชั่งน้ำหนักได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสามจุดสอง กรัมใช้เงินไปทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบเก้าสตางค์เดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขสองตัวนี้นะครับปริมาณน้ำหนักที่ได้เงินที่ใช้ไปนะครับไปใส่ในตารางที่เราจะรวมประกอบร่างกันต่อไปมาดูการคำนวณของตัวแป้งซาลาเปาบ้างนะครับผมจะใช้เป็นแป้งบัวแดงแล้วก็ใส่วัตถุดิบแต่ละตัวเข้าไปก็ใส่ค่ายิวนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับปริมาณที่เราใช้สำหรับสูตรนี้ใช้แป้งหกร้อยยี่สิบห้ากรัมตีออกมาแล้วเนี่ยน้ำหนักรวมเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ กรัมนะครับใช้เงินไปทั้งหมดสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบหกสตางค์เดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขสองตัวนี้ไปใส่ในตารางต่อไปนะครับทีนี้เรามาดูตารางของการประกอบร่างละก็จะมีในส่วนของตัวแป้งซาลาเปาตัวไส้หมูแดงนะครับแล้วก็จะมีกระดาษรองด้วยนะครับอ่าเป็นกระดาษรองซาลาเปานะครับทุกตัวเนี่ยค่ายิวผมให้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เผื่อที่แบบความสูญเสียเช่นตักแล้วไส้หกไส้อะไรนะครับปริมาณที่ใช้นะครับก็คือในส่วนของแป้งซาลาเปาเนี่ยลูกนึงเนี่ยผมจะใช้แป้งประมาณสามสิบกรัมแล้วก็ตัวไส้นะครับไส้หนึ่งชิ้นหนึ่งลูกเนี่ยผมใช้ไส้ยี่สิบห้ากรัมแล้วก็กระดาษรองเนาะสูตรนี้ทำได้ประมาณสามสิบสองลูกก็ใช้กระดาษรองสามสิบสอง แผ่น แล้วก็ตัวนี้เวลาเราแพ็คเราแพ็คใส่กล่องใส สี่ หลุมนะครับ เป็นรหัส ที พี สี่สี่ สามสิบสอง ลูกเนี่ยเวลาแพ็คใส่กล่องเนี่ยกล่องนึงก็ได้ประมาณ สี่ ลูกเนาะก็ได้ทั้งหมด แปด ชุดด้วยกัน เพราะนั้นในส่วนของกล่อง ที พี สี่สี่ เราก็ใช้ทั้งหมด แปด ใบ มาดูต้นทุนกันหน่อยสำหรับซาลาเปาสูตรนี้ทำได้ทั้งหมด สามสิบสอง ลูกเนี่ยแพ็คใส่กล่องกล่องละ สี่ ลูกก็ได้ทั้งหมด แปด กล่อง ต้นทุนทั้งหมดนะที่ใช้เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต้นทุนต่อชุดนะ ยี่สิบสาม บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายเนี่ยก็จะอยู่ที่กล่องละ หกสิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์สมมุติผมขายกล่องละ เจ็ดสิบ เราก็จะได้กำไรนะครับอยู่ที่ สี่สิบหก บาท สิบสาม สตางค์สำหรับซาลาเปาเห็ดหอมไส้หมูแดงเป็นสูตรที่ทำไม่ยากเลยนะก็ลองนำไปฝึกทำดูนะครับถ้าหาอังคักไม่ได้เนี่ยก็ใช้สีผสมอาหารก็ได้เหมือนกันสีก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับเพราะสีมันจะออกเข้มนะครับมันจะดูไม่สวย